สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอรัมนิสปอร์พูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม ซึ่งโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 มีลงสนามกันหลายคู่นะครับในส่วนของคลิปวันนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ 1 คู่ในศึกไทยลีก 1 และอีก 1 คู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club กลุ่มฟุตบอล VIP นะครับที่มีทัศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้และช่วงเย็นวันนี้มีการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ศึกไทยลีก 1 บ้านเราเป็นเกมระหว่าง BG ปทุมพบกับนครปฐมผลงานฟอร์มการเล่นของ BG อย่างที่พอจะทราบกันนะครับว่าเป็นทีมใหญ่ที่ไร้ความแน่นอนนะครับและตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือจากมาโกโตะเทงุระโมริมาเป็นโค้ชง้วนสุรชัยนะครับซึ่งยังต้องใช้เวลาปรับจูนนะครับแต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับผมมองว่าพวกเขาน่าจะเล่นกันแบบมีลูกฮึดตั้งใจเล่นมากขึ้นและวันนี้แกนหลักแนวรุกอย่างราวนิวซานตาน่าเมลวีนรอเรนเซนชนาทิพย์สงกสินและธีรศิลป์แดงดาพร้อมลงตัวจริงนะครับรับมือกับทางนครปฐมนะครับซึ่งเราเห็นกันนะครับว่าผลงานซีซั่นนี้ตกลงไปเยอะมากนะครับภายในทีมมีปัญหาแก้ไม่หายนะครับและการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาใช้โค้ชโตยศิริศักดิ์ก็ต้องบอกนะครับว่าทำให้เรื่องของแท็กติกการเล่นดูตกลงไปนะครับ5นัดหลังสุดนครปฐมไม่ชนะเลยเสมอ2แพ้3เกมตอนนี้เสียความมั่นใจเกมรับค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้ว BG เหนือกว่าเยอะถ้าไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเองหรือว่าตั้งใจเล่นสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะแบบยิงขาดได้เชียร์ BG ปทุมนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นเกมน่าสนใจนะครับระหว่างแอร์เบไลซิกพบกับไฟบัวคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมหัวตารางโดยไลซิกอาจจะล้ามาจากเกมยุโรปนะครับและผลงานช่วงหลังเกมรุกไม่ดุนะครับแต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับสภาพทีมพร้อมรบเจอกับทางไฟบวนะครับของกุนซือยูเรียนชูสเตอร์ซึ่งฟอร์มการเล่นโดดเด่นนะครับเกมรุกดุดันมีนักเตะอย่างริสึโดอันวินเชนโซกีโฟและจูเนียร์อดามูเป็นทีเด็ดนะครับแต่ถ้าดูจากทรงบอลการเล่นต้องบอกนะครับว่าไฟบวกชุดนี้สไตล์การเล่นชอบเปิดแรกเพราะฉะนั้นตรงนี้เล่นไปเล่นมาเข้าทางไรซินะครับแล้วก็เกมรับของทีมเยือนก็ไม่น่าไว้ใจนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าเป็นเก่งใหญ่เจอเก่งในสุดท้ายแรกกันหมัดต่อหมัดไรซิกมีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์แอร์เบไรซิกนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ ฟุตบอลเอเชีย และบุนเดสลีกาเยอรมัน เชียร์ BG ปทุม และแอร์เบไลป์ซิกขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ